ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดชีวิต ตั้งแต่เด็กจนโต ตั้งแต่ฉันเกิดจนถึงตอนนี้ ขอบคุณเงินทุกเหรียญ ขอบคุณเงินเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ขอบคุณเงินเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ขอบคุณเงินเหรียญ หนึ่ง บาท ขอบคุณเงินเหรียญ สอง บาท ขอบคุณเงินเหรียญ ห้า บาท ขอบคุณเงินเหรียญ สิบ บาท ขอบคุณแบงค์ ยี่สิบ บาท ขอบคุณแบงค์ ห้าสิบ บาท ขอบคุณแบงค์ ร้อย บาท ขอบคุณแบงค์ ห้าร้อย บาท ขอบคุณแบงค์ หนึ่งพัน บาท ขอบคุณทุกๆจำนวนเงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน เป็นเงินที่ฉันไม่ได้หาเอง แต่เป็นเงินที่จักรวาลหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน เป็นเงินที่พ่อแก้วแม่แก้วให้กับฉัน พ่อฉันให้ฉัน แม่ฉันให้ฉัน ขอบคุณเจ้านาย ขอบคุณเงินที่เข้ามากับงานทุกๆงาน ขอบคุณนายจ้างที่ว่างงานฉัน ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่ให้เงินนำเงินมาให้กับฉัน ขอบคุณคุณค่าในตัวฉัน ขอบคุณคุณงามความดีในตัวฉัน ขอบคุณความสามารถของฉัน ที่ทั้งหมดแปลเปลี่ยนเป็นเงิน ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณเงินหนึ่งล้านบาท ขอบคุณเงินสิบล้านบาท ขอบคุณเงินร้อยล้านบาท ขอบคุณเงินหนึ่งพันล้านบาท ขอบคุณเงินหนึ่งหมื่นล้านบาท ขอบคุณเงินแสนล้านบาท ขอบคุณเงินแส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 นล้านบาทที่หลั่งไหลอยู่ทั่วโลกอย่างไม่มีประมาณ มั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณเงินทุกๆจำนวนทั้งที่อยู่ในมือฉัน ทั้งที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ฉัน ทั้งที่อยู่ในมือครูรุ้ง ทั้งที่อยู่ในมือผู้อื่น ขอบคุณเงินที่อยู่ในทุกๆเศรษฐกิจ ขอบคุณเงินที่อยู่ในทุกๆธุรกิจ ขอบคุณเงินที่อยู่ทั่วโลกเลย ขอบคุณเงินทั้งหมด โลกใบนี้ขอบคุณความมั่งคั่ง ขอบคุณเงิน ขอบคุณที่เป็นเครื่องขยายผลคุณงามความดี ขอบคุณเงินที่ได้ทำนุบำรุงเศรษฐกิจ ขอบคุณเงินที่ได้ทำนุบำรุงศาสนา ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่หลั่งไหลวนเวียนอยู่ในโลกอันมั่งคั่งเหลือเฟือนี้ ขอบคุณเงิน ฉันรู้สึกซาบซึ้ง ฉันรู้สึกขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่ฉันเคยควักจ่ายมาตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้ ขอบคุณเงินที่ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยม